สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แม่พาชิมนะคะ พามาแถวแถวบางนาค่ะ ไกลบ้านแม่แม่ไปนิดนึง แต่ว่าเป็นร้านที่สวยมากแล้วก็ภูมิใจนำเสนอนะคะ กับร้าน Hi-Season ค่ะ เป็นอาหารไทยฝรั่งเศสนะคะ แบบฟิวชั่นนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะแม่แม่ก็จะพาไปชมบรรยากาศในร้านนะคะ พร้อมกับเมนูแนะนำประจำร้านด้วยค่ะ ไปชมกันเลย นี่นะคะก็เป็นบริเวณหน้าร้านนะคะ เดินทางมาเนี่ยนะคะ ตรงตึกเนชั่นนั่นเองนะคะ แล้วก็เลยมาจนถึงซอย ห้าสิบ นะคะ แล้วก็เตรียมเลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลยค่ะ มีที่จอดบริเวณกว้างขวางนะคะ แล้วก็อยู่บริเวณของอินเตอร์โฮมแคร์ค่ะ หาไม่ยากเลย ร้านอยู่ริมถนนเลยนะคะ ตอนนี้เราไปดูบรรยากาศด้านในร้านกันบ้างดีกว่าค่ะ เมื่อเข้ามาในร้านนะคะ ก็จะมี เอ่อ เมนูให้ดูเยอะแยะเลยนะคะ สีเนี่ยถ้าใครจำได้ว่ามันไม่เคยไปร้านฮานอยร้อยเอ็ดนะคะ ก็จะสีโทนสีเดียวกันนะคะ เพราะว่าเจ้าของเป็นเจ้าของเดียวกันนั่นเอง นี่เลยค่ะ แล้วก็นี่นะคะก็คือเหล่าเซเลบหรือว่าเพื่อนๆนะคะที่เคยมาที่ร้านกันเนาะ มีคุณเอด้วยนะคะ นี่มีน่ารักด้วยเยอะแยะเลย ใครที่มาแล้วนะคะ ก็จะมีรูปแปะไว้อย่างนี้ แล้วก็จะได้กลับมาใหม่อีกรอบนึง เพื่อที่จะมาเซ็นลายเซ็นเอาไว้เลย ร้านนี้มีชั้นสองด้วยนะคะ บรรยากาศก็สบายๆค่ะ เรามาดูเมนูแนะนำในร้านดีกว่า นี่นะคะก็จะเป็นแซลมอนแช่น้ำปลานะคะ แซ่บมาก อันนี้อาจจะพร่องไปบ้างแล้วเพราะกินไปแล้วเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ อันนี้นะคะเป็นไก่ใช่ไหมคะ
ไก่ ไก่ย่างอะไรสักอย่าง
ไก่ย่างนะคะ เป็นเมนู
ไฮซีซั่น
เออ ไก่ย่าง Hi-season ค่ะ
ไก่ย่าง
<laughs> เป็นเมนูแนะนำเหมือนกัน อันนี้เป็นปลาทรงเครื่องนะคะ ปลาทอดทรงเครื่อง น่ากินมากมาย ส่วนเครื่องดื่มนะคะ มีเป็นปีโป้ เยลลี่ปีโป้ปั่น
ยาคูปีโป้
ค่ะ เออ ยาคู ยาคูปีโป้ปั่นค่ะ
เยลลี่ปีโป้ปั่น
ไม่ใช่ นี่นะคะ สมาชิกร่วมทริปวันนี้ก็เป็นพี่ปูนะคะ เจ้าเดิม <laughs> แล้วพี่ยุ้ยนะคะ ทุกคนมีความสุขกับการถ่ายรูปแล้วก็รับประทานอาหารมากนะคะ กินค่ะ งั้นตอนนี้นะคะ ขอตัวไปรับประทานอาหารกันก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย